สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจหนึ่งครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมเนี่ย รายการที่1จะเป็น หลวงปู่ทวดวัดบวรนะนี่หลวงปู่ทวดวัดบวรครับผมรายการที่1ครับผมนี่ ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ นะครับ หลวงปู่ทวดวัดบวรครับผมรายการที่1ครับผม เลขโค้ด7806นะ นี่ครับ นี่รายการที่1ครับผม 200 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นเหรียญประจำตระกูลหลวงพ่อโสธรรายการที่2 นี่ครับ นี่รายการที่2นะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดวัดพระโคะรายการที่3หล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดวัดพระโคะครับผม นี่วัดพระโคะ รายการที่3ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4นี่ผมไม่มั่นใจนะว่าจะเป็น หลวงพ่อสวงไหมหรือว่า เกจิอาจารย์ท่านใดนะพี่นะเนี่ย องค์เนี้ยรายการที่4นะ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่5นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่5ครับผมเลย ครับรายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันรายการที่6ครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนรายการที่7รูปหล่อหลวงปู่หมุนครับผมนี่รายการที่7นะครับ ครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8นี่จะเป็น8รอบหลวงปู่ดุลครับผมนี่ปี2526นะเป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ดุล นะครับ200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน อีกด้านหนึ่งจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะวัดดอนยายหอมครับผม นี่ ปี2516นะเหรียญนี้ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่9ครับผมเลย รายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะ รายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดครับผม ครับองค์นี้รายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นลูกอมรายการที่11นะครับเนี่ยเป็นลูกอมแบบนี้นะพี่นะเนี่ย รายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่12ครับผม ครับองค์นี้รายการที่12ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนรายการที่13ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นรายการที่15จะเป็นกิ่งหลวงพ่อคูณครับผมเนี่ย กิ่งหลวงพ่อคูณรายการที่15นะ นะครับนี่ องค์นี้รายการที่15ครับผมนี่ กิ่งหลวงพ่อคูณครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณรายการที่16ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่17ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่18ครับผม จะเป็นแบบนี้นะพี่นะเนี่ย รายการที่18ครับผมหรือว่าเขาจะเรียกพระชัยหรือเปล่า แบบนี้ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นพระท่ากระดานรายการที่19นี่ครับองค์นี้รายการที่19ครับผมนี่200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่20ครับผม ครับองค์นี้รายการที่20ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่21จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมครับผมนี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อมุมรายการที่21ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นขุนแผนไคฮาซิรายการที่22ครับผม นี่ ขุนแผนเนื้อดินนะพี่นะนี่ รายการที่22ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยรายการที่23ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่24ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรายการที่25ครับผม ปี2536ครับผมเนี่ย เต่าหลวงปู่หลิวรายการที่25ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมรายการที่26ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นรายการที่27เป็นหลวงพ่อโสธรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะ นี่องค์นี้รายการที่27ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่28ครับผม นี่ ครับ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่28องค์นี้จะเป็นสมเด็จแตกรายงานนะ นี่ รายการที่28ครับผม ครับองค์นี้รายการที่28นะพี่นะ นี่200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นรายการที่29จะเป็นขุนแผนพายคู่นะ นี่ จะเป็นขุนแผนพายคู่รายการที่29ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30นี่จะเป็นสมเด็จ เขาเรียกสมเด็จอะไรนะผมจำไม่ได้นะองค์นี้ นี่รายการที่30นะพี่นะ เนี่ย จะเป็นเนื้อหาแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะโทร มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะพี่นะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม <laughs> ช่วงท้ายคลิปต้องขออภัยด้วยนะพี่นะอดีต สะดุดน้ำลายครับผมต้องขอโทษครับผมขอบคุณครับ